สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะกับ Battle Cat ค่ะ ตอนนี้นะเรามีอะไรเหลือตั้ง แปด นาทีเนี่ย แปด นาทีหรือ แปด ชั่วโมงวะ มีตัวนี้ clear up to one time เหรอ เคลียร์แค่ครั้งเดียวเหรอ Gifts Galore แปดสิบ million celebration มันคืออะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ เข้าไปก่อน Energy ใช้แค่ลบสิบเอง อ่ะ โอเค ก็เข้ามาอีเวนต์นะคะ สลับกับอ่าโหมดปกติ โอ้โห ด่านโคตรฟรุ้งฟริ้งกรุงกริ้งกระดิ่งแมวมากเลย เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว ตกกระจายเดี๋ยว มันใหญ่ไปไหนเนี่ย พี่น้อง เดี๋ยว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 ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆแมวเค้ก อ๋อ อันนี้ก็คือความจริงตัวนี้แค่ สองพัน เองนะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง ตกกระจาย โอเค โอเค เก็บ เก็บเงิน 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 แล้วด่านนี้แม่ง ไอ้นี่ ไอ้นี่แพงด้วยนะ อีเวนต์น่ะ ไอ้ตัวต่างๆจะแพงกว่าปกติด้วย มันก็แค่หมาหรือเปล่า หมาที่อยู่ในเนี้ย อาจจะเก็บเงินรอซื้อไม้ค้ำนะ แมวไม้ค้ำ ตายแล้ว <laughs> อ้าวชนะแล้วเหรอ ใจเย็นๆพี่น้อง โอเค ก็ไม่ได้ยาก สรุปไม้ค้ำแทบไม่ได้ใช้แล้ว มาทุ่มทีเดียวปะ มาทุ่มให้ชนะเลย ทุ่มทีเดียว วืบ ตุ้ม เรียบร้อย จบอย่างสวยงามค่ะ อันนี้คือเคลียร์ทูสามครั้ง เล่นสามครั้งจบ อ๋อ โอเค บางอันคือมันจะเล่นครั้งเดียวจบก็ได้ บางอันก็เล่นสามครั้งจบ ครั้งหนึ่งก็ใช้หกสิบ energy นะคะ สี่หมื่นเลยเหรอ โอ้ อะไรวะ อะไรวะเนี่ย ทำไมมันมาเป็นตัวเนี้ย แล้วแม่งมาเร็วด้วยนะ มันคืออะไรวะ มันจะระเบิดไหมเนี่ย มันผลักเราอะ มันมีแมวอยู่ในนั้นมันอะ ทำไมมันเยอะจังวะ เฮ้ย มันโหดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เราจะสู้ได้เหรอเนี่ย ทุกคน ทุกคน มันถึง tower เราแล้วนะ เราซื้ออะไรไม่ได้เลย รอหนึ่งพันเลยดีไหม เงินไม่มี tower จะพังก่อนไหมเนี่ย ฉันรอหนึ่งพันเลย ถ้าจะโหดขนาดนี้ มาสักทีสิพี่น้อง ฟาดเข้าไป โอเค ใช้ยีราฟดันแล้วนะ โอเค ป้อมจะแตก พอเราฆ่ามันได้ใช่ไหมเงินก็โคตรเยอะเลย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเริ่มโหดแล้วนะ แต่ว่าตอนแรกนี่คือเกือบตายทุกคน หมูมา หมาแบกหมู รอแป๊บหนึ่ง รอไม้ค้ำอีกตัวหนึ่ง รอไม้ค้ำอีกตัวหนึ่ง ไอ้ลูกกลมๆนี่มันน่ารำคาญจริงๆนะเนี่ย ตูม รอแป๊บหนึ่ง เอายีราฟไปขวิดด้วย โอ้แม่ง อุ้มมาสองตัว ไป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 อีกตัวหนึ่งไปอีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวขอไม้ค้ำอีกตัวหนึ่งไป ขอไม้ค้ำอีกตัวหนึ่ง ไป มีลมอะไรมาจากไหนวะเนี่ย มีลมดำๆมันมาด้วยปึ๊บ โอเค ยีราฟไปขวิดอีกทีนึง กดยิงได้เลยนะเนี่ย นี่สู้กับลมด้วยเหรอ มันมาเป็นลมด้วยอะทุกคน โอเค ถึงแล้ว โอ้ ไอตัวไอ้นี่ก็มา ส่งไปอีก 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 ไม่มี God ด้วยนะ อีเวนต์ไม่มี God ด้วยนะ แล้วนี่แค่เลเวลหนึ่งนะทุกคน มันจะโหดไปไหนเนี่ย โอเค ละลัว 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 ไม่มีตัวอะไรมาแล้วอะ เรียบร้อยค่ะ นี่ได้เท่าไหร่วะ โอ้โห ห้าแสน เอ็กซ์ พี ทุกคน โคตรเยอะ อ่ะ ต่อไป เล่น เล่น เล่นอีกสามครั้งใช่ปะ เออ อีกสองครั้ง โอ้ ครั้งนี้เจ็ดสิบ นี่แสดงว่าเล่น เนี่ย เดี๋ยวจะหมดแล้วเนี่ย Energy เนี่ย เอ้า มันเปลี่ยนที่ใหม่ปะวะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาอีกกิ้งกิ้งมาอีกแล้ว กิ้งกิ้งแม่งมาอีกแล้ว เดี๋ยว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 รอเลยดีกว่า รอพันห้าสิบเลย รอและ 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 ใจเย็นๆนะทุกคน อย่าเพิ่งตาย ทุกคน เอาตัวรอดเข้าไว้ รอไม้ออกมาก่อน มาแล้ว มาแล้ว ตูม ควิด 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 ควิดเลย เอาละ เป็นของเราละ เป็นของเราละควินไปอีกตัว โอเค โอเค ค่อยๆควินไปอีกตัวหนึ่ง ดันไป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  ดันไปมาไม้ค้ำมาที่สอง โอ้ โหดอะ อย่างนี้ด่านสามทุกคนว่าพี่ปุ๊กจะผ่านไหม ทุกคนว่าพี่ปุ๊กจะผ่านไหมด่านสาม โอ้โหรอบนี้เลือดหนึ่งแสนแม่เจ้า มาอีกแล้ว ม้าแบกหมู ม้าแบกหมู ยิงป้ามโอ้โหม้าแบกหมูหรือจะสู้ไม้ค้ำสามตัว <laughs> อุ้ยมีการจุดพลุด้วย สวยงามเดี๋ยว ตัวแท้งไปไหนหมดเนี่ย ไม้ค้ำฉันเลยตายเลยตัวแท้งไม่อยู่ ดัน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 ยีราฟไปดัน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  เอาตัวค้ำไม่อยู่ ไม้ค้ำหายไปไหนหมด อ้ายไม่จริง เมื่อกี้พลาดเพราะว่าตัวแท้งมันหมดแน่เลยอ่ะเราห้ามห้ามลืมเอาตัวเล็กไปไปค้ำข้างนอก โอเคส่งตัวที่สองมาค่ะ ตัวเล็กนี่ต้องออกมาตลอด สู้ๆ หรือว่าเราจะสู้ไม่ได้วะ เราอาจจะสู้ไม่ได้นะทุกคนมันสู้ไม่ได้สู้ได้ที่ไหนล่ะ ทำอะไรไม่ได้เลย สู้ไม่ได้ เรากลับมาเล่นโลกปกติก่อนไหมไปโลกไปโลกปกติเดี๋ยวเก็บ mission ก่อนแป๊บนึง รับรางวัลก่อน ไปเรากลับไปโลกปกติก่อนทุกคนเอ้ยมีตัวนี้อยู่แต่เล่นได้หรือเปล่า Energy สองร้อยห้าสิบลาก่อยเล่นไม่ได้สรุปก็คือฉันเล่นได้แค่นั้นแหละทุกคนแพ้แล้วอะทำอะไรไม่ได้แล้วอะก็เดี๋ยวรอ Energy เต็มนะแล้วเดี๋ยวมาเล่นกันต่อโอเควันนี้ทำอะไรไม่ได้ค่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะเจอกันใหม่พันหน้าค่ะบ๊ายบาย